สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องหนุ่มใต้หลงถิ่น หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับ การใช้การ์ดจอนะครับ ในการขุด บิทคอยน์ว่าการ์ดจอ ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถขุดได้ประมาณวันละเท่าไหร่ แล้วขุดไปแล้วเนี่ย จะคุ้ม หรือไม่นะครับกับราคาการ์ดจอ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ ตรวจสอบนะครับ หรือ วิธีการ คำนวณ เบื้องต้นว่า การ์ดจอของเพื่อนๆเนี่ย สามารถขุดได้วันละเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับผม nicehash นะฮะ เมื่อพิมพ์ค้นหาใน Google คำว่า nicehash เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาที่นะครับผลการค้นหาลำดับที่2นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ฮะ ตัว nicehash Calculator นะครับ ที่เป็น สีม่วงนะครับ ผมเคยกดเข้าไปดูแล้ว ก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกที่หน้านี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกนะครับว่า อุปกรณ์ของเพื่อนๆเนี่ยคืออะไรนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น Auto Detect ก็คือมันจะ เลือกรุ่นให้เราอัตโนมัตินะครับ ตามที่ฮาร์ดแวร์ของเครื่องเราเนี่ยใช้งานอยู่ กรณีนี้เนี่ย สามารถใช้ได้ ในกรณีที่เราเปิดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ถ้าเราเปิดผ่านมือถือ เราก็เข้ามาที่ ตัวเลือกที่2ได้เลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้ ช่องแรกเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินมันจะเป็น US ดอลลาร์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นไทยบาทได้ นะครับ เปลี่ยนเป็นไทยบาทแล้ว ช่องที่2นี่ก็คือ ในส่วนของค่าไฟ นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปประมาณ หน่วยละ นะครับ ก็คือ1กิโลวัตต์หรือ1หน่วยนั่นเอง ค่าไฟใส่เฉลี่ยไปที่หน่วยละ 4.0 นะครับ จริงๆมันแพงกว่านี้นะครับ ประมาณ4บาทกว่าๆนะครับ เพื่อนๆสามารถดูในบิลค่าไฟได้ นะครับ ช่องถัดมาตรง device นะครับ ให้เลือก อุปกรณ์ของเราที่จะใช้ในการขุดนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง asic นะครับ เป็น CPU หรือว่าจะเป็น GPU เดี๋ยวผม เลือกขึ้นมา1ตัวแล้วกันนะครับ เอาเป็น อันนี้ดีกว่ากำลังฮิตนะครับ ช่วงนี้กำลังมาแรงมากนะครับสำหรับกระแส นี่ครับ NVIDIA RTX 3080 นะครับ ทีนี้เราสามารถเลือกการ์ดได้ว่าเราใช้การ์ดเนี่ยจำนวนกี่ใบ นะครับ อันนี้ผมเลือก1ก่อนแล้วกันนะฮะ กดที่ Calculate เลยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากระบบคำนวณแล้ว เขาก็จะแจ้งมาว่าเนี่ยตัว NVIDIA RTX 3080 เนี่ย ค่าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยสามารถขุดได้อยู่ที่ประมาณ 215.99 บาท สตางค์ นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาดูข้อมูลด้านล่าง นะฮะ อันนี้ก็คือ เป็นการประเมินว่าคุ้มต้นทุนหรือไม่นั่นเองนะครับ คร่าวๆ ก็คือ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนนี้ นะครับ จะบอกว่าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยขุดได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ก็ให้เราบวกลบไปสัก 20% แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีการ error หรือว่า มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันที่2ก็คือค่าไฟ นะครับ ค่าไฟเดี๋ยวผมจะวงกลมเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือค่าไฟเฉลี่ยต่อ1วัน ถ้าเราใช้การ์ดรุ่นนี้1ใบนะครับ แล้วก็สีเหลือง อันนี้ก็คือกำไรสุทธิต่อวัน นะครับ ยังไม่หักค่าการ์ดนะครับ อันนี้กำไรจากการขุดต่อ1วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีการ์ดหลายใบเนี่ยก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับ กรณีที่เรามีการ์ดหลายใบ หรือต้องการดูข้อมูลเป็นสัปดาห์ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ต้องการเลือกข้อมูลเป็นเดือนนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่สงสัย ก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดู แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ